สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมสบายสบาย Channel ครับวันนี้ นะครับผม จะพาท่านผู้ชม ไปชมนะครับ กำแพงรั้วบ้านนะครับผมที่ผมเพิ่งให้ช่างมาทำ ก็ตอนนี้ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ จะพาท่านผู้ชมมาชมว่า นะครับ ใช้งบประมาณ เท่าไหร่ยังไงนะครับ เราไปติดตามกันเลยครับนู่นเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ด้านนอกนะครับผม กำแพงที่ผมทำนะครับก็คือจากนี่นะครับ ไปถึงนู่นเลยนะครับความยาวอยู่ที่ ยี่สิบเก้า นะครับเมตรนะครับก็จะมีแบ่งประตูเป็นสองช่องช่องละ สี่จุดหก เมตรนะครับ นะครับนี่คือประตูนะครับประตูที่หนึ่งนะครับทางเข้าบ้านเพราะเนื่องจากว่ามีบ้านสองหลังนะครับ นะครับตัวนี้ก็จะเป็น ประตูช่องที่หนึ่งนะครับ นะครับเป็นประตูช่องที่สองนะครับ ครับการออกแบบนะครับผมเป็นออกแบบให้แบบเป็นมีความเป็น เขาเรียกว่าง่ายๆนะครับผมเรียบง่ายนะครับ โดยที่นะครับ ทำเป็นคอนกรีตนะครับส่วนล่างก็ก่ออิฐขึ้นมาประมาณสี่ก้อนนะครับผมแล้วก็ส่วนด้านบนนะครับที่เห็นก็เป็น ใช้เหล็กนะครับผม เหล็กกลมสาม เป็นสามราวผมทำทำราวเหล็กด้านบนนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ทาสีนะครับเพราะเพิ่งทำเสร็จนะครับไปเมื่อวานนะครับในส่วนที่จะเป็น เหล็กนะครับและประตูนะครับประตูก็ใช้แบบธรรมดาผมก็ใช้เหล็กแล้วก็ไม่แบบเป็นแบบเรียบง่ายนะครับท่านผู้ชม นะครับในส่วนที่ เป็นช่วงที่เป็นคอนกรีตนะครับ ก็คือส่วนที่เป็นเสานะครับ แล้วก็ ผมใช้อิฐบล็อกนะครับอิฐบล็อกในการที่จะ ก่อมาเป็นกำแพงนะครับข้างล่างนี้นะครับอ่ะนะครับต่อไปเป็น ค่าวัสดุนะครับค่าวัสดุของ ในส่วนที่เป็นคอนกรีตผมก็จะมีปูนทรายหินนะครับแล้วก็จะเป็นเหล็กนะครับ ก็เป็นค่า วัสดุอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดสิบห้า บาทนะครับท่านผู้ชม ก็ส่วนในเรื่องของราคานี้จะขึ้นอยู่กับท้องที่แต่ท้องที่นะครับผมและก็ช่วงในช่วงช่วงนั้นนะครับว่าราคาจะมากน้อยจะแตกต่างกันไปนะครับท่านผู้ชม ส่วนค่าแรงช่างนะผมก็คิดเป็นแบบนี้นะครับ ก็เสานี้นะครับ เสานี้ครับเสาที่ใหญ่ๆนี้จะให้ผมให้ช่างนะครับเหมาไปเลยครับผมต้นละ หนึ่งพัน บาทนะผมก็คือ อ่าก่ออิฐฉาบแล้วก็ ติดกระเบื้องนะครับผมวันนี้ผมใช้กระเบื้องเป็นแผ่นนะครับ นะครับผมกระเบื้องแผ่นนะครับ ต้นละ หนึ่งพัน บาทแล้วก็ นะครับเทคานก่อจนถึงฉาบนะครับ ค่าแรงนะครับ หนึ่งหมื่ สองพัน บาทนะครับ ก็คือที่ที่เป็นช่องนี้ก็คือคิดเม็ดละนะครับ เม็ดละสามร้อยห้าสิบนะผม เทคานนะครับ ก่อฉาบ นะครับเม็ดละสามร้อยห้าสิบ แต่ ก็ไม่ได้แบบว่าคิดเป๊ะๆนะครับก็มีการ ถัวเฉลี่ยด้วยบางทีนะครับแล้วก็ในช่องประตูตรงนี้นะครับที่ ไม่ได้ก่อฉาบนะครับ เป็นประตูสองช่องเนาะก็ผมให้ช่างนะครับช่องละห้าร้อยบาทก็จะเทคานแล้วก็วางเหล็กเส้นที่เป็นรางประตูนะครับท่านผู้ชมครับก็จบไปสำหรับงานปูนนะครับมาดูงานเหล็กนะครับผม เหล็กทั้งหมดนะครับที่อยู่นะครับเป็นเหล็ก กลมๆนั้นแล้วก็ประตูนะครับทั้งหมดเลย นะครับ ตอนนี้เป็นค่าวัสดุอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะครับผมค่าเหล็กนะครับช่วงนี้เหล็กแพงมากนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับในส่วนค่าแรงนะครับที่เป็นเหล็กทั้งหมดงานเหล็กทั้งประตูทั้งอะไรนะครับ อันนี้ จ้างช่างผม ช่างที่อยู่ในนะครับหมู่บ้านนะครับ ก็เหมากันไปเลยนะครับผม ห้าพัน บาทครับท่านผู้ชม ก็ทำกันอยู่ สี่ห้า วันนะครับเพิ่งเสร็จในส่วนนี้นะครับ นะครับอันนี้ก็คือเป็นรายละเอียดนะครับการ ทำกำแพงนะครับในส่วนที่ด้านหน้าของยี่สิบเก้า เมตรนี้นะครับ ส่วนด้านข้างคือเดี๋ยวเสร็จจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สรุปนะผมในการทำ กำแพงรั้วนะครับหน้าบ้านในครั้งนี้นะผม ทั้งค่าแรงนะครับค่าวัสดุที่เป็น ในส่วนที่เป็นคอนกรีตนะครับและก็ที่เป็น เหล็กนะครับผมก็รวมทั้งสิ้นนะครับผม สี่หมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบห้า บาทนะครับ เบ็ดเสร็จตามที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับตั้งแต่ตัวนี้นะครับผม ทุกอย่างเลยนะผมไม่ว่าจะเป็น เหล็กนะครับปูนกระเบื้องอะไรต่างๆทุกอย่างนะครับผม นะครับผมไปจนถึง นู่นนะครับผม นะครับยี่สิบเก้า เมตรทั้งหมดนะครับรวมแล้ว เรื่องก็ประมาณ สี่หมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบห้า บาทนะครับผม อันนี้คือบริเวณด้านในนะครับมองไปด้านนอกนะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็เป็นการรีวิวนะครับผมประตู กำแพงรั้วบ้านนะของผมเองนะผมสบายสบาย Channel ผมขอบคุณนะครับทุกทุกท่านนะผมสำหรับการติดตามรับชมนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณ ไปณที่นี่ด้วยนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ครับผมให้กับสบายสบาย Channel ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
หากจะทำอะไรก็ทำให้มันสบายสบาย ก็มันทำด้วยใจจะทำอะไรก็เป็นสุขใจ ไม่ต้องมีเรื่องราวที่มันซับซ้อนให้มันวุ่นวายทำไปยิ้มไปหัวเราะไปจะเหนื่อยแค่ไหนก็ยังสบาย